ครับวันนี้ผมจะมา unbox box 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 <laughs> อ่ะมาเลยครับอ่ะนี่ครับผมนะครับ MacBook ตัวใหม่เลย สวัสดีครับพบกับ John Stocker เช่นเคยครับวันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายรูปขายนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวเฮ้ยไม่ใช่รีวิวสิ unbox box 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 บ้าไปนี่ครับผมนะครับ MacBook ตัวใหม่เลยเป็น MacBook Pro นะครับ16 นิ้ว M1 Max นะครับ ผมสั่งได้32แรม32 กิกพอดีเลยเพราะว่าจริงๆผมจะเอา64แต่ว่าสั่งไปอีก3 เดือนจะได้ผมก็เลยไปตามหา สุดท้ายแล้วได้ตัวนี้เลยสั่งไป3 วันได้เลยนะครับ เราก็จะมาแกะ กันเลยนะครับ จริงๆจะแกะตั้งแต่เมื่อวานแหละว่าจะมันก็ทำรายการแกะกล่องก่อนจริงๆวันนี้ไม่มีรีวิวนะแกะเฉยๆ <laughs> ไม่มีรีวิวว่าเราจะเอาไปทำสต็อกได้ยังไงนะครับแกะก่อนแกะเลยโอ้นี่ไงมันมีที่แกะ เฟียดเฟียดแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน เฮ้ยกลิ่นมันหอมเสียเหลือเกิน อันนี้ไม่ต้องถามเรื่องราคานะครับราคาเมีย 25,000 ครับผม นะครับฟิวอย่างแรกด่านแรกด่านแรก อ่ะมาเลยครับอ่ะ ลิ้นหน่อยลิ้นหน่อยลิ้นหน่อย <laughs> นี่ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย <laughs> เรามาเอาดีทางรีวิวดีกว่ามั้งอย่างนี้เนาะคนน่าจะติดตามเยอะนะครับเลิกติดตามไปก็เยอะคิดว่า แกะยากนะครับของใหม่อย่างนี้แหละฟิตฟิต ทันทานไม่ใช่ โอ้โห เราจะต้องเสพมันก่อน หอมกลิ่นเจ๊กกลิ่นใหม่ นี่หอมมาอย่างดีนะครับ อันนี้วางไว้ก่อน ตัวเครื่องวางตัวเครื่องค่อนข้างหนักอยู่นะ โอเค เราก็มีสายชาร์จนะครับโอ้ยชาร์จ สายชาร์จเป็น Type C แล้วก็เรียก MagSafe MagSafe กลับมาแล้ว ผม ก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว MagSafe ตั้งแต่2010 2015 นะครับ ก็มี Type C MagSafe ช่างมันไม่เกี่ยวละ นี่ก็มีแค่นี้ มีเอกสารคู่มือนิดๆหน่อยๆนะครับคงไม่ต้องอ่านหรอกมั้ง โอเค แล้วก็มี ตัวชาร์จไฟมาให้ แล้ว มันไม่มีสายยาวเหมือน เหมือนกันก่อนเนาะนั่นเรานั่นจะมีสายยาวหรือว่ามันซ่อนไว้ตรงไหนวะ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว มันสายสั้นดีฮะ เนี่ยแค่นี้ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูตัว ไอ้นี่มันดีกว่า ไปละ ใจเย็นนะลูกพ่อ ปั๊บ แน่ เขาก็บอกว่ามันมีสลักตรงนี้ด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเขาเอาไอ้มีดสลักอะไรสลักลงไปนะโอ้ขาด โอ้ประกันหมดป่ะวะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ <laughs> โอ้สวยงามสวยหรู เรียบหรู มีรอยนิดหน่อยรอยมือผมเองนี่แหละ จะพูดทำไมวะเนี่ย ดูโอ้ แต่เขาบอกว่าแม็กตัวนี้มันไม่มีไฟตรงนี้แล้วนะครับไม่มีไฟ เปิดผิดด้าน <laughs> นึกว่าคอมเสีย <laughs> ฟ้าบโอ้โห เอ้า เปิดหน้าเปิดขึ้นมา ก็คือเปิดเลย แล้วก็อ๋อหน้าจอที่ตรงไหน ฟ้าบ Welcome to Thailand ชิบหายละ คีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ แต่ไม่เป็นไรครับผมพิมพ์สัมผัสได้ เอาจริงๆซื้อมาเป็น prop เหรอครับเป็นภาษาอังกฤษซื้อมาเป็น prop ก็จะมีเนี่ย เรียกว่า finger อ้าวซื้อมาจากญี่ปุ่นด้วยอ้าวของปลอมมาวะเนี่ย <laughs> ญี่ปุ่นเฮ้ย โอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้เซตก่อนเนาะ มี English มีไทย โดยรวมผมก็
Use English as your main language.
ชอบ โอเค
Press the return key.
อันนี้ก็คือมีปุ่ม SD card มาให้นะครับมี Type C มี HDMI ฝั่งนี้ก็ Type C 2 แล้วก็ ชุดหูฟังมาด้วยแสดงว่าเรา ก็ จริงๆถ้าไม่มี SD card ตรงนี้ผมก็ไม่ซื้อนะพอดีมันมี SD card มาใหม่นะครับปุ่มสัมผัสก็รู้สึกว่ามันจะนูนๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เป็นว่าอย่าคาดหวังอะไรกับคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมก็แค่เปิดให้ดูเฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทดสอบตั้งแต่ Photoshop Lightroom Illustrator AE Premiere แล้วก็ทุกอย่างที่เรา ใช้ทำถ่ายสต็อกขายนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับดูแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว เอ้า